การนั่งสมาธินั่งตามที่ตนขนัดการนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือซ้ายวางลงบนตักเอามือขวาวางทับตรงให้หัวแล่มือจดกันเบาๆตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มัน่น กงกล้ามเนื้อหรือร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งนงั่งให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุดเ <c oughs> อกจกจะนั่งให้สบายแล้วหายใจให้สบายด้วยอย่าไปกดข่มประสาทของร่างกายหรือกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง อย่าไปบงังคับหรือกดข่มให้เกิดมีความสงบยงแต่ให้กำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ในช่วงนี้ขอให้ทุกคนตรงตั้งสติกำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ไปก ยังไม่ต้องไปนึกถึงอะไรทั้งสิเว้นแต่ว่าจิตของเราคิดอะไรขึ้นมาเองแต่ให้มีสติกำหนดรู้ถ้าจิตรู้อยู่ที่จิตสติรู้อยู่ที่จิตว่างๆอยู่ก็ปล่อยให้ว่างเรื่อยไป ถ้าเกิดความคิดให้รู้ความคิดถ้าว่างก็ให้รู้ความว่างถ้าจิตไปรู้ลมหายใจก็ให้รู้ที่ลมหายใจให้เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่างสามจังหวะนี้แล้วอย่าไปบังคับจิต อย่าไปตั้งใจคิดอย่าไปตั้งใจน้อมไปหาลมหายใจอย่าไปตั้งใจให้ว่างอย่าไปตั้งใจให้คิดเพียงแต่กำหนด,ดรู้จิตของตนเองเฉยอยู่เท่านั้นในคันนี้เอาอย่างนี้ก่อน เมื่อกายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ยังแยกกันไม่ออกอะไรที่ผ่านก้ามาทางกายคือสัมผัสเรารู้เสียงผ่านมาทางหูเราก็รู้ในขณะน,นี้สิ่งที่เราจะรู้ก็คือเสียงกับสิ่งที่มาสัมผัสกับสร้างกาย และเวทนาสุขุกที่เกิดขึ้นที่กายของเราเสียงดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่ตัวเราจิตขาสามารถที่จะรู้เองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเอาให้กำหนดไว้เพียงแค่นหนึ่งกอนจะได้ย้อนไปเล่าถึงท่านทายจิตพัทธา เมื่อเสด็จออกตรงขนวดคือบวชแล้วได้ไปเที่ยวเรียนธรรมาฐานในสำนักคณาจารย์ต่างๆที่มีในประเทศอินเดียสมัยนั้นสำนักแรกที่พระองค์ไปเรียนก็คือวัดของท่านอา,าลาะดาบุตรอุตตะดาบุ ท่านอาลารดาบทอุทกดาบทสอนให้พระองค์บำเพ็ญสมาธิแบบทานสมาบัติไม่ทราบว่าอาจารย์ของท่านสอนให้ท่องบนบทไเหราะราะในคำทีไม่ได้กล่าวไว้เป็นแต่เพียงว่าไปเรียนอยู่ในสำนักของท่านอาจารย์ทั้งสอง ของการทำสมาธิท,ท่านคายได้สมาธิสำเร็จสมาธิแบบทานสมาบัติสมาธิแบบทานสมาบัติหมายถึงจิตสมาธิที่มี่กิกวิจานปีดิศกเอกับคาา จิตจำลงอยู่ในสมาธิขั้นที่มีวิตกวิจารปีสุขเจกัขา,าเป็นปฐมมฐานเมื่อจตสะปรียดเจตนิ่งว่างกระางอยู่เฉยๆไม่มีความคิดือไม่มีวิตกวิจารสมาธิขั้นนี้เป็นเองโดยอัตโนมัติ มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งสมาธิขั้นนี้อยู่ในสุสียานชานที่สองเมือเ่อจิตสงบละเอียดอาการของปีติหายไปยังเหลือแต่สุขกับเอกับขจาสมาธิอยู่ในฐานที่สาม เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปกายก็ละเอียดแล้วก็จางหายไปเหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานร่างกายตนตัวหายไปหมดจังเหลือแต่จิตดวงเดียวสว่างสบายอยู่เหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนเอกคตาคือความเป็นหนึ่งกับความเป็นกลางวางเฉยของจิต เป็นลักษนะสมาธิอยู่ในจตุตทานคือทานที่สี่แล้วสมาธิสิ็ดเก้าขึ้นไปสู่อาบาตกำหนดความว่างเป็นอารมณ์เป็นอาตาสานัญจายันะกกำหนดตัวรู้คือวิญญาณเป็นวิญญาณัญจายนะันั ในขณะที่กำหนดโลภิญญาณสัญญาเวทนาเบาบางลงหรือหายไปเป็นอาจินจัญญาญัตนะปิญญาณละเอียดลงไปเกิดจะรู้เกิดจะรูร้สึกว่ามีก็ไม่ใช่ว่าไม่มีก็ไม่ใช่เป็นเดว่าสัญญาณาสัญญาญตนะ ท่านท้ายเรียนจบหลักสูตรของท่านเหล่านั้นแล้วสามารถที่จะทำได้ดีด้วยจนอาจารย์ชวนให้เป็นอาจารย์สอนตัวยอยู่ในสำนักพระองค์ไม่ต้องการสมาธิตามแบบดังกล่าวนี้พวกละที่ศาสนาตามก็ถือว่าสำเร็จนิพานเหมือนกันเพราะความรู้ของเขามีอยู่เพียงแค่นั้น แต่ท่านท่านชายจิตตทาท่านรู้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังไม่สำเร็จพระองค์ก็ออกจากสำนักนั้นไปเที่ยวปฏิบัติโดยลำพังพระองค์เองคือไปปฏิบัติอยู่ในป่า ด้วยวิธีการทรมานตนด้วยสการต่งางๆมีการย่างตนบนกองไฟบงอดข้าวอดน้ำปั่นลมหายใจพระองค์ไปทดสอบดูหมดทุกวิธีการแต่เสร็จแล้วก็อย่างดีก็ได้ทานสมาบัตจังที่กล่าวแล้วแล้วพระองค์ก็จะยังเทศว่ามันมันยังไม่ใช่ อุบายที่จะให้สำเร็จเป็นประสัมมาสมพุติเจ้จาเป็นพระอรหันต์เรียกว่าวิธีการปฏิบัติในสมัยนั้นคือเขานิยมปฏิบัติกันอยู่ไม่ว่าแบบไหนอย่างไรพระองค์เรียนรู้ในศึกษารู้หมดจนกระทั่งครั้งสุดท้ายนี่ทรงปรามาณพระองค์เองด้วยการบทอดพระกยายหารคือไม่ขันข้าว นอกจากจะไม่ขันข้าวแล้วก็ยังไม่ขันน้ำด้วยในที่สุดกลั้นลมหายใจจนพักกันคือหูอื้อแต่แล้วก็ไม่ใช่าทางที่จะให้สำเร็จอย่างนี้ก็สำเร็จสมาบัตแตกเท่านั้นเมื่อพระองค์ได้ทดสอบดูทุกวิธีการแล้วสนนิษฐานแน่ถ้าไถวว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้ ภายหลังพระองค์จึงมาดำริในการที่จะเปลี่ยนวิธีการใหม่แต่ว่าการที่เราจะมาเปลี่ยนวิธีการนี้ต้องได้อาหารสำหรับบำรุงร่างกายให้มีกำลังพอสมควรจึงในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขาบ,บูทานั่นเองนางสดชาดาลูกสาวเศรษฐี ได้จัดข้าวมาโตปลาญาตินำไปจะสังเวยเทวดาที่ต้นไทรต้นไทรต้นที่ท่านประทับนั่งตรัสรูนั่นเองพอไปถึงจึงได้เห็นท่านชายเศบทฐาประทับนั่งอยู่ก่อนแล้วดีอกดีใจว่าเมื่อก่อนที่เรามาสังเวยเทวดาทีไรไม่เคยมีเทวดามานั่งคอยอยู่ก่อนเลย มาคราวนี้เทว,วดามานั่งคอยอยู่ก่อนแล้วทะลอยความปรารถนาของเราจะสำเร็จตามที่เราตั้งปฏิธานเอาไว้ประมังจึงน้อมข้าวมะโถปลาญาตเข้าไปทูนเกล้าสวดยวเพื่อความดีอกดีใจพระองค์รับแล้วก็ปั่นมัดข้าวมะโถปลาญาตแบ่งออกเป็นสี่สิบเก้าก้อน แล้วก็ทรงสเบยคือรักฐานนั่นเองรวดเดียวหมดหมดทั้ง 4, 4, สี่สิบเก้า่อนพอเสบยเสร็จแล้วก็ไปอธิษฐานเสียงขาดทองคำคือลอยขาดทองคำที่เน้านเนรัญฉลาพระองค์ตั้งพระไทยอธิษฐานว่าไงพระองค์ทรงอธิษฐานว่าถ้าหากว่าเราจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสมมาสัมพุษธเจ้าแล้ว ให้ถาดทองคำลอยไปตามกระแสน้ำแล้วก็จมลงในแม่น้ำาหากเราจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วใส้ขอให้ถาดทองคำจมลอยพวนกระแสน้ำไหลขึ้นไปแล้วค่อยจมลงพอตีฐานตะไทยแน่วแน่แล้วก็ปล่อยถาดทองคำลงไปถาดทองคำก็ไหลพวนกระแสน้ำขึ้นไป แล้วก็ไปวนสามรอบจมลงในเม่น้ำไปถึงที่พบพญานาคแล้วก็เสด็จกลับมาสู่โคนต้นโพท,ที่เคยกระทับนั่งก็มาพบเศโสธีย่าพามหรือยาคาแต่จำร,รออยู่แล้วโสธียาพามก็น้อมเอายาคาแต่จำเข้าไปทูลกล้าวถวาย พระองค์รับแล้วก็ทรงกดเป็นบัรลังอธิฐานพระไทยปรับนัง่งบำเพ็นเพียรเพื่อการรัตรัสู้โดยพระองค์ทรงอธิษฐานพระไทยให้แนวแน่ว่าถ้าหากเรายังไม่ได้รัตรัสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อใดแม้ว่าร่างกายเลือดเนื้อจะเหือแห่งชีวิตจะแตกดับไปก็ตาม เราจะไม่ยอมลุกขึ้นจากบันลังนี้เพราะคราวนี้เป็นคราวสุดท้ายแล้วเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วที่เราจะปฏิบัติเมื่อพระองค์ตั้งพระทัยแนวแน่เช่นนั้นพระองค์ก็มาทรงคำหนึงมาคิดสูว่าเราจะเริ่มปฏิบัติด้วยวิธีใดดีดอดีเพือความทรงจำที่มันเกิดขึ้นแล้ว มาเตือนพระไทยให้นัดระลึกถึงสมัยที่พระองค์เป็นพระภุม,มานเล็กๆในวันที่พระพิทาทำที่ปีแรกนาวขันพระทีเลีเ้ยงนางนมผูกพระอูให้บรรทมอยู่ใต้สนว่าเส <c oughs> ่งในช่วงเวลานั้นคนทั้งหลายเขามัวพเพลิดเพลินในการดูมหรลัตกและที่ปีแรกนาวกันไม่ได้เอาใจใส่พระองค์ท่า ลอยให้พระองค์ตัตวเล็กๆบรนทรมอยู่ในพระอูตแต่เดียวดายในช่วงโอกาสนั้นเองพระองค์ก็ลุกขึ้นมากระทับนั่งขัดสมาธิก่อนหลดลมหายใจเข้าหายใจออกได้สมาธิขั้นประสมมฌา เคยจิตโลดอยู่ที่ลมหายใจสติก็รู้อยู่ที่จิตแล้วมีกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบมีที่จิตมีความสุข,ม,ม,สขมีความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอกคตาจพอพระองค์มาคำน,นึงบารลกถึงตรงนี้พระองค์ก็ได้ความรู้สึกข,ขึ้นมาทันทีว่าอ๋อจุดเริ่มแห่งการตรัสรู้มันอยู่กันที่ตรงนี้ เสร็จแล้วพระองค์ก็เริ่มกำหนดตูด้ลมหายใจทันทีพระองค์นอนจิตมากำหนดตูด้ลมหายใจเข้าหายใจออกด้วยความมีสติสัมปชัญญะเป็นว่าพระองค์บำเพ็ญสมาธิโดยอาศัยหลักธรรมชาติอารงจิตก็เป็นธรรมชาติ คือว่าธรรมชาติปรต้องเหตนว่าลมหายใจเป็นธรรมชาติของร่างกายจิตตัวรู้ก็เป็นธรรมชาติของจิตพระองค์จึงน้อมเอาตัวรู้มารู้ที่ลมหายใจโดย,ำโดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรูล้ลมหายใจด้วยอาการเบาๆพระองค์ไม่ได้คม ลมไม,ไม่ได้บังคับลมหายใจหรือไม่ได้ข่มจิตเพียงจะให้จิบของพระองค์สัมผัสรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเทียงอย่างเดียวคือรู้เฉยอยู่ลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจยากลมหายใจละเอียดพระองค์ไม่ได้คิดทั้งนั้น เพราะถึงแม้ไม่คิดเิดเขาจะต,ต้องเขาย้องทำหน้าที่รู้ของเขาอยู่โดยปกติจึงไม่จําเป็นต้องคิดว่าสั้นหรือยาว <c oughs> แล้วก็มีพระสติกำาัดดูลมหายใจเขา้าลมหายใจออก <c oughs> เมื่อจิตของพระองค์ท่านรู้อยู่ที่ลมหายใจพระองค์ก็ปล่อยให้อยู่ ในช่วงใดจิตเึ่งลมหายใจแล้วไปเกิดความคิดขึ้นมาพระองค์ก็กำตนดลูกความคิดเมื่อจิตยังไม่มีพลังงานเพียงพอพอกำหนดลูกความคิดเท่านั้นจิตจะหยุดพอหยุดแล้วก็จะกลายเป็นความว่าพระองค์ปล่อยให้จิตของพระองค์ลูกที่ลมหายใจความคิดความว่า สลับกันไปอย่างนี้จนกระทั่งในที่สุดสมาธิเริ่มเกิดขึ้นรู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบจิตมาเยึดลมหายใจเป็นอารมณ์เพียงอย่างเดียวตอนนี้จิตมาเกาะลมหายใจอย่างเหนียวแน่นไม่ยอมทราบจากลมหายใจ เมื่อลมหายใจค่อยละเอียดลงละเอียดลงเจิตก็สงบละเอียดลงไปตามลำดับบางครั้งมองเห็นลมหายใจวิ่งออกวิ่งเขา้าเป็นพ่อยาวมีลักษณะสว่างเลือ่อเลื่อเหมือนกันกันกบความสว่างคนเมฆหมอกแต่วิ่งออกวิ่งเขา้า ก้านยาวตามจังหวะแห่งการหายใจเมื่อจิตสงบละเอียดลงไปถิงลมหายใจทิ่งเข้าไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายเจอไปสว่างอยู่ในท่ามกลางระหว่างตวงอกทีนี้จิตไปยับยั้งรู้อยู่ในระหว่างตวงอกเป็นสมาธิ เป็นภูมแห่งการตรัสรู้เมื่อจิตไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายสามารถเปล่งและจมีพุ่งออกมานอกกายทำให้กายสว่างสวัสวยเป็นแสงสว่างทุมร่างกายอยู่ทั่วหมดแล้วจิตของพระองค์ก็สามารถกำหนดรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย ยังข้เอเนกาโยกายของเรานี้เลยลอเห็นกายได้ตนัดสนีทิดตตรงนี้ก็รู้ว่ากายของเรานี้มีส่วนประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเลือเอ็นกระดูกแต่ว่าในขณนะนั้นจิตรู้รู้อยู่เฉย มองเห็นผมก็ไม่ว่าผมเห็นขนไม่ว่าคนเห็นเล็บไม่ว่าเล็บเห็นอะไรไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแต่ว่าจิตสามารถรู้เห็นซ้อมหมดคุกสามสิบสองอาการในขณะจิตเดียวเท่านั้น <c oughs> มองเห็นปอดกำลังทำหน้าที่สูดลมหายใจเข้าไปเลี้ยงร่างกาย มองเห็นหัวใจกำลังเต้นฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายมองเห็นตับกำลังแยกเก็บอาหารละเอียดบริสุทธิ์ไปสำหรับเลี้ยงร่างกายมองเห็นเลือดลมไหลหมุนเวียนตั้งแต่สมองลงมาฝ่าเท้าแต่ฝ่าเท้าเวียนขึ้นไปถึงสมองและกระจายไปในส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ทำให้พระองค์รู้ธรรมชาติของร่างกายว่ามันเป็นอย่างนี้ร่างกายอันนี้ประกอบไปด้วยอาการสามสิบสองผมขนเละบันหนังด้วยเอ็นกระดูกเป็นต้นในส่วนที่พระองค์รู้เห็นส่วนที่มันมีลักษณะแข็งแข็งเช่นผมขนเละเป็นต้นก็เป็นธาตุดินส่วนโล่เห็น น้ำที่ไหลหมุนเวียนอยู่ในร่างกายก็เป็นธาตุน้ำส่วนลมที่หายใจเข้าหายใจออกมีปฏิสิริภาลเลักดันเลือดให้หมุนเวียนไปทั่วร่างกายก็เป็นธาตุลมความอบอุ่นอยู่ในในร่างกายก็เป็นธาตุน้ำ เป็นว่าในขณะจิตเดียวนั้นพระองค์สามารถรู้อาการสามสิบสองทั้งอสุภกรรมฐานและภาตุกรรมฐาน้อมไปในขณะจิตเดียวกายกตาสติสูตรที่เราตรวจกันไปเมื่อสักครู่นี้ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านจึงจัดเอากายจักตาสติเป็นอารมณ์ของสมถะสมถานเมื่อพระองค์รู้เห็นเจนนี้จิตไม่ยอมถอนออกมาสู่สภาวะปกติธรรมดามีแต่ก้าวเดินหน้าเรื่อยไปเิตเกิดสงบสเอียดลงไปจงกระทั่งร่างกายจางหายไปในที่สุดจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิอัปปนาฐาน เข้าสโซจะตดฌานาทานที่สี่ร่างกายตัวตนหายไปหมดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเป็นดวงกลมกลมใสสว่างเหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันนี้เป็นจิตสมาธิขั้นสมถะหรืออัปปนาสมาธิ ถา่ายโดยจิตก็เรียกว่าอัปปนาจิตว่าโดยสมาธิก็อัปปนาสมาธิาว่าโดยทานก็อัปปนาทานโดยทานที่สี่เมื่อจิตไะยัดยั้งอยู่ในทานที่สี่พอสมควรแล้วจิตก็กล่าวเป็นตัวอากาศจ้กำหนดรูปความว่าเป็นอารมณ์กำหนดอารมณ์ละเอียดลงไป แล้วก็รู้วิญญาณเด่นชัดวิญญาณก็คือตัวรู้ตัวรู้ในขณะนี้ก็ได้แก่จิตนั่นเองเิตเป็นธรรมชาติรู้ที่ละเอียดสุขมุมแล้วก็วกบเข้าไปสู่สัญญาเวททิสานิโรธหรือเข้านิโรธสมาบัติเมื่อเข้านิโรธสมาบัติแล้วไปสร้างพลังงานอยู่ที่ตรงนั้นพอเจตได้พลังงานเป็นที่แล้วสมาธิเข่นแข็ง นิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อกากเพื่อกระโดดขึ้นไปสู่ภูมิแห่งโลกุตละเมื่อเสียไต้พลังเพียงพอแล้วก็เบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่งสว่างสวัยสามารถแท่รัศมีกรมจักรวาลทั้งสิ้น แต่อเวจีมหานรกไปจงกระทั่งถึงคมมโลกท่านอากิรหาต่มโดยรอบจดขอบเขตแหงจักรวาลสว่างสวัยทั่วไปหมดไม่มีสิ่งใดกำบังเพียงทำให้พระองค์ปรัสโลเป็นโลกวิูผู้รู้แจ้งโลกเผลอโลกยมโลกใต้โลกนรกโลกผู้ธผีผีสาเตศสุรกาย มองดูแล้วกลับไปได้หมดสัสตว์บางตัวก็ปวดโตปวดโตอยู่ในหม้อน้ำทองแดงสาสตว์บางตัวก็วิ่งขึ้นต้นหิ้วนหนามหิ้วมันก็เอาอันนี้เรียกว่ารู้จมมโลกคือโลกเพื่องต่ำต่ำกว่ามนุษย์ลงไปรู้จนกระทั่งที่พบพญานาคมนุษย์จะโลกแล้วก็มารู้โ,<ล>โลกของมนุษย์ โลจนกระทั่งว่าชาตในอดีตแล้วก็โลเทวโลกคือโลกของเทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมถึงชั้นอาสนิถฐาศุภแล้วก็โลอาสวะคือกิเลสโลการจิตเละเกิดของสัตว์ทั้งหลายโลกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรมในขณะจิตเดียวเท่านั้น ในช่วงนั้นร่างกายไม่มีตัวไม่มีตนรู้เห็นอะไรก็ได้แต่นิ่งเพียงอย่างเดียวเห็นแต่ว่าเห็นรู้กแต่ว่ารู้รู้อย่างไม่มีภาษาที่จะพูดแต่ว่าจิตตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดในเมื่อจิตตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดแล้ว เป็นโพติรพูยานโลกวิโตผูรูแจงโลกโพติรพูยานผูรูรคโคเก่าโลกโคเก่าของพระองค์เองโลกโคเก่าของสัตว์ทั้งหลายโลกโคเก่าของกรรมและกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องสุขิละเกิดในภพภบมิต่างๆกันนี่คือการตรัสลูลของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าการตรัสลูลในขณะนั้นกิเลสยังไม่หมดนะยังจะตรัสรู้เฉยๆแต่สามารถรู้อะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อรู้แจ้งชัดเจนแล้วจิตถอนจากสมาธิสิ่งทีู่้เห็นทั้งหลายเหล่านั้นหายไปความสว่างสวัยของจิตก็หายไปจิต้อนกลับมาสัมผัสรูว่ามีกาย แล้วก็มาดำเนินอยู่ในปฐมฌานมีีิตกวิจารปีติสุเอกัคตาเจตตัวนี้จึงได้มาพิจารณาทบทวนสิ่งที่รู้เห็นพิจารณาปกเทนิวาสานุตติยานในปฐมยานปกเทนิวาสานุตติยานคือ,อยานอะไรคือ,อยานรู้ธาตุก่อนพบก่อนว่าเคยเกิดเคยตายมาแล้วกี่ครั้งกี่หน ที่จะมาเกิดเป็นพระท่านชายสิทธาฯนี่เกิดเป็นอะไรก่อนที่จะเกิดมาเป็นท่านชายนี่ชาดก่อนได้เป็นพระเจ้าเวสันดอได้ใ,ให้ทานสามาโปรกระบือจนกระทั่งชาวเมืองขับไล่หนีไปบวชเป็นฤาษีพระองค์รู้ทั่วหมดพอจากชาดนั้นจึงมาเกิดเป็นท่นทา,ททานชายสิทธาฯแล้วก็มาเป็นกัปปุตตเจ้า อันนี้เรียกว่าปุกเกนิวาสานุสติยานรู้ธาตุในอดี